เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผมเอาละละค่ะใครฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ไปได้เลยนะครับ ซึ่งในลิงก์นี้นะครับเสี่ยก็มันก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นสมัคร สามร้อย รับคืนทันทีหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคุณเสียไป สองร้อย บาทเนี่ยก็ยังได้รับเครดิตถึง สามร้อย บาทเท่าเดิมนะครับผมหากคนสมัครแล้วเนี่ยก็สามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะจะพลาดกันได้ยังไงนะครับผมอ่าและอย่าลืมนะตอนสมัครเนี่ยบอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับเอาละฮะและบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยวันนี้นะครับผมก็เป็นบอลฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับผมเนื่องจากว่าฟุตบอลหลักๆก็ยังเลื่อนอยู่นะครับผมเพราะสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สู้ดีนักนะครับ ก็ยังมีฟุตบอลอยู่ไม่กี่คู่เท่านั้นเองแต่ว่าเสี่ยก็มั่นใจในสองคู่นี้ครับผมที่จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้รับชมกันครับ และคู่ที่เสี่ยมั่นใจในคู่แรกนะครับผมเป็นคู่ตอร์ปิโดโซติโน่เนี่ยเปิดบ้านปะทะกับเบลซิน่าโบบรุยนะครับผมในเวลาสี่ทุ่มตรงนั่นเองนะครับโอ้โหแค่ชื่อทีมก็ทำเสี่ยอ่านลำบากกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เอาล่ะมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับผมโดยสถิติเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยเสี่ยจะหยิบยกมาให้ห้านัดสุดที่ผ่านมานะครับผมห้านัดสุดของเขานะครับเป็นทางฝั่งตอร์ปิโดเนี่ยที่เอาชนะไป สองนัดด้วยกันครับผมส่วนเบลซีน่าเนี่ยเอาชนะไปสองนัดเช่นกันครับแล้วก็อีกหนึ่งนัดเนี่ยเสมอนะครับผม แหมอาจจะมีลิ้นพันกันบ้างนะครับเนื่องจากชื่อทีมเนี่ยไม่ค่อยคุ้นปากสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> มาดูของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับสถิติห้านัดสุดของเจ้าบ้านนะครับผมก็ชนะไปหนึ่งนัดและแพ้ไปสี่นัดด้วยกันครับอ่าเรามาดูของทีมเยือนเบลซีน่ากันบ้างนะครับผมเบลซีน่าเนี่ยแพ้ไปสามนัดชนะไปสองนัดด้วยกันครับผมห้านัดสุดของเขานะครับและจากบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยในวันนี้นะครับผมแม่สถิติของทั้งสองทีมเนี่ยพอๆกันเลยนะครับผมแม่ดูไม่ดีไม่แพ้กันเลยนะครับไม่ใช่ดูดีนะดูไม่ดีไม่แพ้กันเลยนะครับผมคือเรียกง่ายๆว่าฟอร์มกำลังป่วยทั้งสองทีมเลยเนี่ยแต่วันนี้จะต้องมาเตะในบ้านของตอร์ปิโดโซติโน่เนี่ยผมคิดว่าการเตะในบ้านของเขาเนี่ยเขาน่าจะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับผม อ่าน่าเชื่อใจมากกว่านะครับและผลงานในบ้านของตอร์ปิโดเนี่ยก็โอเคด้วยนะครับผมพอถ้าเทียบกับเบลซีน่าแล้วนะก็ ยังดูน่าเชื่อใจมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นขอเชื่อใจทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ตอร์ปิโดโซติโน่เนี่ยเอาชนะเบลซีน่าไปสองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ แหมแค่คู่แรกก็ทำเสีย ลิ้นพันกันไปเลยทีเดียวนะครับผมแหมต้องขออภัยด้วยนะครับหากมีผู้สะดุดกันไปบ้างนะครับเนื่องจากชื่อทีมเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้นหูเท่าไหร่และเรียกค่อนข้างยากนะครับผม <laughs> อ่าแล้วมาดูคู่ที่สองคู่สุดท้ายนะครับผมเพราะวันนี้มีฟุตบอลมีน้อยนะครับมีเพียงแค่สองคู่เท่านั้นเสี่ยเลยหยิบยกแค่สองคู่เท่านั้นนะครับแล้วคู่สุดท้ายนะครับก็ยังอยู่ทางฝั่งเบลารุสพรีเมียร์ลีกอยู่ดีนะครับผมเป็นคู่ระหว่าง FK Ruh Brest เนี่ยเปิดบ้านปะทะกับ Energetik BGU Minsk นะครับผมอันนี้มันพอเรียกง่ายกว่าชื่อตะกี้นะครับผมแหมเขาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับโดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยนัดนี้เนี่ยเป็นนัดเปิดซิงนั่นเองนะครับผมเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้เป็นนัดแรกนะมาดูผลงานของเจ้าบ้านลุกเบสกันบ้างดีกว่านะครับผมโดยสถิติห้านัดล่าสุดของลุกเบสนะครับลุกเบสเนี่ยเอาชนะไปสี่นัดด้วยกันครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดครับตัดภาพมาดูทางฝั่ง Energetik BGU Minsk กันบ้างนะครับผมสถิติห้านัดของเขาเนี่ยเขาเอาชนะไปสองนัดแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับอ่าแล้วจากบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยในวันนี้นะครับผมแหม่สถิติพบเจอกันของเขาเนี่ยนี่นัดนี้เป็นนัดเปิดซิงนะครับผมก็เลยยังวัดอะไรได้ไม่ค่อยได้นะครับผมแต่เสี่ยจะไปดูทางฝั่งของสถิติของแต่ละทีมกันนะครับผมเนื่องจากว่าทางฝั่งลูกเบสเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเขา top form จะจัดเลยนะครับผมเขาชนะมาถึงสามนัดติดกันเลยทีเดียวนะครับส่วนของ Energetik BGU เนี่ยฟอร์มของเขาเนี่ยเสมอแล้วก็แพ้มาค่อนข้างเยอะครับผมเรียกง่ายๆว่าฟอร์มเชื่อใจไม่ค่อยได้เลยนะครับผมเขาสะดุดมาเยอะมากเลยทีเดียวครับ อ่าแล้วถ้าอย่างเงี้ยมาเตะในบ้านของลุกเบสอีกด้วยนะครับผมด้วยสถิติของทั้งสองทีมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านลุกเบสเนี่ยน่าเชื่อใจน่าเชื่อถือได้มากกันเลยทีเดียวครับผมเพราะฉะนั้นขอเชื่อใจทางฝั่งเจ้าบ้านลุกเบสดีกว่านะครับถ้าสถิติแบบนี้แล้วนะฮะสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ลุกเบสเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ Energetik BGU ไปได้สามประตูต่อศูนย์ไปเลยครับวันนี้เปิดซิงยิงหนักๆเลยครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลของเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับผมไม่ต้องขออภัยด้วยนะอาจจะมีพูดงงงพูดลิ้นพันกันไปบ้างนะครับเนื่องจากชื่อทีมเนี่ยไม่ค่อยคุ้นปากสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีพูดสะดุดพูดงงๆไปบ้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะอ่าและหากใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เสี่ยมังกรเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเสี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเอาละเช่นเคยนะครับหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยลิงก์ด้านล่างของเราเนี่ยถึงแม้บอลจะเลือกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ลิงก์ด้านล่างของเราก็ยังมีฟุตบอลให้คุณได้เล่นอีกด้วยครับผมแถมยังมีคู่ที่เสี่ยวิเคราะห์ไปด้วยนะครับผมแหมในลิงก์ข้างล่างนะครับใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้เลยนะครับและหากคุณสมัครสมาชิกนะครับผมคุณยังสามารถได้รับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นสมัครสามร้อยรับคืนทันทีหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าคุณเสียไปสองร้อยบาทนั่นเองนะครับแต่ยังได้เครดิตกลับมาสามร้อยนะฮะและหากคนที่สมัครแล้วนะฮะคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผมแหมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไงนะฮะอย่าลืมนะครับตอนสมัครเนี่ยพิมพ์บอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับเพียงเท่านี้ก็จะได้โปรโมชั่นทั้งหมดและสูตรต่างๆไปใช้ได้เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ